จ้าทุกคนมื้อนี้ได้กินตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะตำบักหุ่งปลาเผาปลาย่างเนาะคนแล้วก็มีผักชะอม มีผักชีขนมจีนโรยน้ำปลาตำบักหุ่งจ้วงๆลาวๆทุกคน มากินกันเลยจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างหืมได้ปลามาปลาตึกมาใหม่ๆเลยทุกคนนี่มึงเนื้อแซ่บๆหวานๆเลยย่างแบบเผาเกลือน้อยๆทุกคนจ้ะอืมแล้วแต่เข้ากันขนาดนี่โรยน้ำปลาโรยน้ำปลามื้อนี้เราได้เป็นข้าวปุ้นข้าวปุ้นจับข้าวปุ้นตามตลาดเฮาเนาะจ้ะอืมคือเก่าตำบักหุ่งเส้นขูดคือเก่าแซ่บกินง่ายหยิบง่ายอืมจุ่มน้ำจุ่มน้ำปลาแดกจักหน่อยอยากอยากอยากตำบักหุ่งกินติดต่อกันสามสี่มื้อแล้วทุกคนอืมกับปลาลงไปอืมเข้ากันดีขนาดเนาะผักขาคือเก่าจ้วงแล้วพี่น้องอืมมื้อนี้เรามีแต่ผักขา
เร็วเร็วเร็ว
ตำบักหุ่งใส่บักกอกนัวๆบ้านๆอืม
ฮะ
อืม
ผู้ละจักบาทแต่ว่าเรื่อง
<laughs> ปลาตึกมาใหม่ๆทุกคน โรยเกลือย่างแบบธรรมชาติ ได้รสชาติแบบ หวานๆปลาเลย ตำหุ่งคันได้หอยหอยหน้าหอยโข่งไหมทุกคน ตำหุ่งรสนี่แบบอื้อหือเข้ากันครับ เด้อ อืม อืม เข้ากันขนาด คักขนาดเลยกินกับผักขา ผักขาน้ำเลยทุกคน ผักขาอยู่อยู่อยู่ข้างหน้าเจ้าของ ผักขาน้ำปลูกเอง
หืม ปลาขาว
อืม
แซ่บ
มา <laughs> มีแขกรับเชิญ
กินคำน้อยๆกินคำใหญ่บ่ได้
อืม
อืม เนื้อแซ่บแล้วครับคุณ
เข้ากันขนาดเลย คำน้อยๆว่าเดียว คำตาสวด
มันจะคำ
อืม
บ่เผ็ดนะ
เผ็ดปะ เผ็ด มาพี่น้อง อืม คำตาดุน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ใส่ข้าวปุ้น หัวน้ำปลาแล้วน้อยเนาะ สุดยอดเลย คำตาสวด อืม กินใส่ก็เนื้อปลา
เธอบอกขอบคุณ
ก็แล้ว อืม เผ็ดขนาดวะ เอาเด้อ ทั้งเผ็ดทั้งหอม นี่นะ
เผ็ด
ข้าวปุ้นบ่ เดี๋ยวต้องกินทั้งเหงื่อหน่อย อืม อืม ทั้งกินทั้งขี้มุกย่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บขนาดเลย เอียง คุณส้มน้ำปลา
อืมเผ็ด
อืม
เพื่อว่าจะกินคำใหญ่ ถ้ากินคำใหญ่เมียสิตาย ต้องกินคำน้อยๆจำไว้เด้อ
แสดงว่าฮักเนี่ย
อืม กินคำน้อยๆเมียจังบ่ตายกินคำใหญ่เมียสิตาย
ที่มันที่มันหักกูหลาย อาดกระปุ่นเตียวบนไงกินคำเดียวเบิด อืม อืมผักหลายอ่ะ
อืมเนี่ยพอเผ็ด
หอมเลย ทั้งเผ็ดทั้งศูนย์
กินอันนี้ได้ปะ เผ็ด ไปเป็นแกรับเส้นกัน
น้าแม่ตัว อิหยังอ่ะขนมบ่
ขนมขนมแก้เผ็ด
แก้เผ็ดบ่ อืม เผ็ดตั้งแซ่บ
มามาเดี๋ยว
มาม่าอยู่ในห้อง แม่เครื่องบ่
เอาไปจักบาทคือได้หลายแต่
เจ็ดสิบเพิ่ม เนี่ย
ไปเมื่อกี้นี่บ่
อืม
ก็นิดเดียวครับ
อ่า
อ่า อื
อืม
ม
เอ๊ะดีใจตายแล้วผมมา
อืม เผ็ดบ่ปานนั้น
เผ็ด เผ็ดแห้ง
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แห้งมากมาก พ่อบ่รู้ว่าจะกินยังจังสิชอบเผ็ด
กินไปได้
ยังได้เผ็ดไหม
ยังไงยังบ่ปิด ยัง
เผ็ด
ว่า
หาของหวานกิน
ว่าไปซื้อของหวานบ่
ก็ได้
หวานอยู่บ่
ก็ได้รสดีแล้ว
อืม
ก็ผสมมากเลยนะ
ไปแล้วจ้าพี่น้องอิ่มแล้วจ้า
บ่แม่นบ่